สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คุณพ่อพามาที่โรงแรม Grand Richmond แถวรัตนาธิเบศร์นะครับ มาชมห้องจัดเลี้ยงในงานแต่งงานกัน นี่คือบรรยากาศของห้องจัด งานพิธีหมั้นในช่วงเช้านะครับ ห้องค่อนข้างจะจุคนได้เยอะ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะ อันนี้เราจะเห็นว่าด้านหน้าจะเป็นที่นั่งของเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วที่นั่งประธาน ด้านซ้ายก็จะเป็นที่สำหรับวาง ขันหมากต่างๆนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใช้ทำพิธีช่วงเช้าสำหรับทำพิธีหมั้นอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะลงไปดูชั้นล่างกัน นี่เป็นชั้นล่างที่จัดเลี้ยงช่วงเที่ยง ด้านหน้าของห้องก็จะมี backdrop ให้ถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ภายในห้องจัดเลี้ยงค่อนข้างอลังการเลยครับ มีเค้กวางตรงกลาง แล้วก็มีที่นั่งจุคนได้ค่อนข้างเยอะตามปริมาณที่เห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับ หลังจากนั้น ก็ไปดูอาหาร อาหารที่นี่จะเป็นแบบว่าตักทานเองเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ มีให้เลือกหลากหลายมาก มีทั้ง หมูสะเต๊ะหรือ โอ้น่าอร่อยแล้วก็ของทอดต่างๆครับ ตามด้วยพวกสลัด อันนี้ก็จะมีลายบุฟเฟ่ต์จะมีข้าวครับ มีข้าวผัด มีแกงต่างๆ มีของอบที่ หลายๆคนชอบครับ อันนี้พ่อเอ๋ก็ไปนั่งดูไม่รู้ว่าจะทานอะไรดี แต่อันนี้อร่อยครับ อันนี้เป็นซุป เห็ดครับ ซุปเห็ดที่นี่ค่อนข้างอร่อยใช้ได้เลย แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ